นักเรียนโรงเรียนวัดแก้วตา สุมนพรฉิมประชาสรรค์ ตำบลบางเพลิง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้เข้าร่วมโครงการอบรมศีลธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ให้การอบรมในครั้งนี้ ซึ่งพระอาจารย์ได้เทศสอนธรรมะ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักศีลห้า คุณค่าความเป็นมนุษย์ ทั้งยังได้ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักศาสตร์แห่งสมาธิ ความดีสากล 5 ประการ รวมทั้งได้ฝึกมารยาทชาวพุทธ การลุก นั่ง กราบ ไหว้ โดยน้องๆนักเรียนต่างให้ความร่วมมือกับการทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมเป็นอย่างดี พร้อมทั้งได้กล่าวว่าการเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด เพราะได้รับความรู้มากมาย และที่สำคัญได้รับฟังธรรมะที่มีประโยชน์จากพระอาจารย์ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับนักเรียน และยังรู้จักรักบุญ กลัวการทำบาป รักความสะอาด มีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา และมีความรับผิดชอบ อันจะส่งผลต่อการพัฒนาความรู้ควบคู่กับศีลธรรมของเด็กๆต่อไป สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน วัด และโรงเรียน ซึ่งทุกภาคส่วนต่างมีบทบาทสำคัญ ต่อการพัฒนาของเด็กและเยาวชน และถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องหันกลับมาร่วมมือกัน เพื่อส่งเสริมและสร้างเสริมพัฒนาเยาวชน ให้เป็นทั้งเด็กเก่งและดี เพื่อที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติและพระพุทธศาสนาสืบไปค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ